นิยายเรื่อง Baby I Love You เดือนละแสน แฟนหลอกๆ ตอนที่ สามสิบหก ก้อนเมฆกระจายเปิดฟ้าโล่ง สายลมพัดเอื่อย แดดจ้าเรียกเหงื่อ ไอที่กำลังใช้จอบขุดแปลงอยู่กับพี การลงทุนของนายจ้างกลมกลืนกับลูกน้อง ต่างกันก็เพียงร่างกายที่โดดเด่นดูมีภูมิฐาน โซล่าไปลงหมักแล้วใช่ไหม ไอที่กำลังขุดแปลง เอ่ยถามพีที่ตั้งหน้าตั้งตาขุดต่อจากเขา ครับ คุณลวิกับคุณท่านก็ไปด้วยครับ พีตอบด้วยรอยยิ้ม ป่านนี้ตีกันโรงพังแล้วมั้ง เขาว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ ไอพูดติดตลก ยืนเท้าเอวปาดเหงื่อ ครับ คงเป็นอย่างนั้น พรุ่งนี้ผมจะนำผลองุ่นเข้ากรุงเทพไปส่งโรงงาน แล้วก็จะแวะไปบริษัทด้วย คุณมีอะไรจะสั่งอย่างอื่นไหมครับ เออ มีอย่างหนึ่งฝากบอกการดาด้วย ว่าตามหาบ้านโซล่าให้หน่อย แล้วก็โทรหาผม ครับ จะบอกให้ตามนั้น
พีตอบตกลงแล้วขุดแปลงต่อ ไอซ์อมยิ้มชอบอกชอบใจวางจอบ เดินย้อนกลับไปที่ออฟฟิศ โซล่าเดินขึ้นบันไดเรือนไม้ กวาดสายตามองหาคนที่เรียกเธอมาพบ เด็กน้อยนั่งอยู่ที่โต๊ะบาร์ ชี้มือบอกโซล่าให้เห็นผู้หญิงที่นั่งไขว่ห้าง ดื่มน้ำสวมหมวกปีกอันใหญ่ สวมแว่นกันแดดสีดำ โซล่าขมวดคิ้วจับผมให้เข้าที่เข้าทาง ก่อนเดินตรงดิ่งเข้าไปหาเธอที่นั่งเชิดหน้าอยู่
คุณมีอะไรถึงให้คนงานไปตามฉันมา โซล่าทักทายอย่างไม่เป็นมิตร ยืนมองเธอที่แสยะยิ้ม ดื่มน้ำองุ่นกับพายองุ่นอย่างสบายใจ นั่งก่อนสิ ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอ ทิพย์เหลือบมองโซล่าที่ค่อยๆหย่อนก้นลงนั่งฝั่งตรงข้าม แล้วมองเธออย่างหนักใจ มีอะไร โซล่าเลิกคิ้วถามเสียงเบา เมื่อเห็นผู้คนสัญจรเข้ามาเป็นลูกค้า ฉันจะต่อรองกับเธอเรื่องไอ เธอก็รู้ใช่ไหมว่าไอยังรักฉันอยู่ ทิพย์มองหน้าโซล่าที่ขมวดคิ้วคิดตาม ฟังเธอพูดโดยไม่พูดอะไร ในขณะเดียวกัน ไอเดินมาถึงเรือนไม้อย่างเหมาะเจาะ เขาเงยหน้ามองด้านบนถึงกับผงะ เดินเลี่ยงไปอยู่ด้านหลัง แอบฟังอยู่ที่เสาด้านล่าง เธอคงอยากได้ไร่นี้มากเลยสินะ ฉันมีข้อเสนอ ห้าสิบห้าสิบ คนละครึ่งถ้าเธอหลีกทางให้ฉันคบกับเขา และพาฉันเข้าไร่นี้ได้ ฉันจะให้เธอครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าเธอไม่ทำ ฉันจะตอบสนองโดยการทำลายไร่นี้ เธอเป็นคนสร้างมันมากับมือไม่ใช่หรอ คุณจะทำอะไร ทำทุกอย่างเพื่อกำจัดแกไง เพราะฉะนั้นรับข้อเสนอดีๆ หรืออยากตาย ทิพย์จับแขนโซล่าบีบจนเกิดรอย คุณเองละสิ ที่สร้างเรื่องวุ่นวายให้ไร่นี้ ทำไมคุณร้ายกาจขนาดนี้ โซล่าดึงมือทิพย์ออก ฉลาดก็ออกไปสิ ไม่งั้นฉันจะ ทิพลุกขึ้น แล้วยื่นหน้าเข้ามาใกล้โซล่าพร้อมกระซิบอย่างแผ่วเบา เผาท้ายไร่ให้ดูเป็นตัวอย่าง กว่าจะมาช่วยกันดับ ไฟคงมอดไม่เหลือซาก ไม่มีทาง ฉันไม่ให้มันเกิดขึ้นแน่ ทุกคนหันมองโซล่าที่ตบโต๊ะลุกขึ้นจ้องทิพย์อย่างโมโห ก็คอยดูว่าเธอจะเก่งสักแค่ไหน ทิพย์หยิบกระเป๋าแล้วเดินออกไป พร้อมวางเงินไว้ที่เคาน์เตอร์อย่างแรง โซล่ากัดริมฝีปากกำหมัด ฉันไม่ยอมให้คุณทำอะไรไร่นี้แน่ ฉันจะปกป้องไร่ด้วยชีวิตของฉันเอง แล้วฉันก็จะไม่ไปไหนด้วย ฉันจะอยู่กับคุณไอซ์ น้ำเสียงหนักแน่นของเธอทำคนที่แอบฟังอยู่หลุดยิ้มออกมา แม้จะกังวลอยู่มาก แต่เธอก็ทำให้อบอุ่นขึ้นเป็นกอง โซล่าเดินลงบันไดไป โซล่าเดินเข้ามาหาพีที่อยู่กลางไร่กับคนงาน เธอเรียกคนงานครึ่งหนึ่งไปช่วยทำศาลาท้ายไร่ทั้งสองฝั่ง เพื่อตรวจเฝ้าดูในยามดึก ทุกคนที่ได้รับหน้าที่ให้ช่วยกันยกไม้จากหน้าไร่ไปท้ายไร่ ช่วยกันลงแรงอีกครั้ง เพื่อให้ศาลาออกมาเสร็จโดยเร็วที่สุด โซล่าควบคุมการทำด้วยตัวเองอย่างหมกมุ่น จนเวลาผ่านไปหลายวัน แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน ไอซ์ยืนมองอยู่ที่บ้านพักอย่างเคร่งเครียด แต่ต้องจำใจปล่อยไป รวิกับสุรียืนมองอยู่หน้าไร่ ถึงกับถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย ถึงกับถอนหายใจอย่างเหนื่อยหน่าย หลายวันต่อมา ไอซ์มองศาลาที่เสร็จสมบูรณ์ทั้งสองหลัง ตรงมุมไร่ที่ห่างกันคนละฟาก เขาจับระเบียงบ้านพัก ก่อนเหลียวมองโซล่าที่ตื่นแต่เช้า รีบทำกิจวัตรส่วนตัวจนเสร็จ แล้วเร่งฝีเท้าลงบันได รีบไปไหน เขาทักเธอในทันใด ขณะที่เธอสวมรองเท้าอยู่ที่เชิงบันได ไปท้ายไร่เปลี่ยนเวรยามไง ช่วงนี้เข้าหน้าฝน คุณไปจัดการไวน์ของคุณเถอะ แล้วก็ฝากโรงหมักด้วยนะ พูดจบเธอก็รีบวิ่งออกไปทันที ไอซ์มองตามอย่างหนักใจ แล้วเดินไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดลงบันได ใส่รองเท้า ออกตัววิ่งมุ่งหน้าไปยังท้ายไร่ ก่อนชะงักเมื่อมีเสียงมือถือดังขึ้น Baby I love you ได้ยินไหมคนดี ขอให้คืนนี้ได้กอดเธอไว้ Baby I love you ไงดะ เจอแล้วค่ะ กว่าจะเจอ รู้ไหมฉันเจออะไร เพื่อนเธอซอกแซกถามเก่งมากจนน่าปวดหัว อืม ขอบใจนะ เสร็จแล้วก็พาคุณพ่อฉันไปพบด้วย เดี๋ยวท่านจัดการเอง โอเคค่ะบอส ว่าแต่เสียงเหนื่อยๆ ทำอะไรอยู่ วิ่ง วิ่งทำไม ไอหยุดเดิน ยืนอยู่หน้าไร่ มองไปยังท้ายไร่ เห็นโซล่ายืนคุยกับคนงานอย่างหมกมุ่น ทำไมดา ทำไมเธอต้องเหนื่อยขนาดนี้ ควรพักบ้าง อะ ฉันเหรอ นี่ฉันก็กินเกือบสี่มื้อแล้วนะ จะอ้วนแล้วเนี่ย งานก็สบาย ไม่เห็นหนัก ไม่ใช่เธอ แต่เป็นโซล่า อ๋อ ก็ไม่บอก ฉันพอจะทำอะไรได้บ้างไหม เรามีหน้าที่กันคนละอย่าง มีความรักที่เหมือนกัน แต่ดูเหมือนยืนกันอยู่คนละโลก บางทีเธออาจจะรักไร่นี้เหมือนบ้านตัวเองก็ได้นะไอ ใจเย็นสิ ค่อยๆหาเวลา เอาเวลาที่ไหนล่ะดา เธอไม่รู้หรือไง ว่าฉันห่วงเธอแค่ไหน เออ ฉันน่ะรู้ แต่เขาไม่รู้ บอสก็บอกเธอให้เข้าใจสิ เชื่อสิ ใจเย็นก่อน ชื่อนายก็ออกจะเย็น ทำไมหมู่นี้ใจร้อนจริง แค่นี้นะดา โถเว้ย อ้าว